คนมีบุญเท่านั้นจะได้ฟัง สิบห้า คติธรรมคำสอนหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ อริยทรัพย์ Channal จะพาทุกท่านไปรับฟัง สิบห้า อมตะธรรม คำสอนล้ำค่า จากหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ พระเกจิผู้เปี่ยมเมตตาและเปี่ยมไปด้วยบารมี สิบห้า คำสอนที่เป็นแนวทางการใช้ชีวิต ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อความสุขสงบในใจ และความสุขในภพชาตินี้ ซึ่งน่าเสียดาย เพราะหลายคนที่จากโลกนี้ไปแล้ว อาจไม่มีโอกาสได้ฟัง อมตะธรรมข้อที่หนึ่ง เกิดเป็นคนต้องมีสัจจะ คนเราเกิดมาต้องหัดเป็นคนพูดจามีสัจจะ รักษาสัจจะ สัจจะนี้สำคัญมาก พูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้ รับปากใครไว้ต้องพยายามทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้อย่าไปรับปากเขา เสียสัจจะเปล่าๆ ท่านว่า เสียสัจจะบ่อยๆ ใครก็ไม่อยากคบ ไม่มีคนไว้ใจ ทำอะไรไม่ค่อยจะสำเร็จ เทวดาเขาไม่ช่วย หลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่รักษาสัจจะมาก แล้วท่านบอกว่า อย่าเป็นคนขี้บ่น ลำบาก ยาก ขี้เกียจ เหนื่อย หรือพร่ำบ่นอย่างไร้สาระตามอารมณ์ตัวเอง บ่นไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น บ่นไปบ่นมา ก็จะเป็นไปตามปาก เหนื่อยนักก็พักไป บ่นมากๆ คนยังไม่ชอบเลย ท่านว่าเทวดาหนีจากหมด อยู่กับหมู่กับฝูง ก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนตอแหล ปลิ้นปล้อน เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าแบบนี้เทวดาครูบาอาจารย์หนีหมด สุดท้ายต้องอยู่คนเดียว ธรรมะข้อที่สอง เกิดเป็นคนต้องมีใจเมตตา คนเราเกิดมาท่านว่า ให้มีความเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่น เหมือนเป็นพี่เป็นน้อง ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจกับเขาก่อน คนเราเกิดมาชาตินี้ ท่านว่าเพื่อสร้างความดีไว้ชาติหน้า พาหมู่คณะ ร่วมกันสร้างบุญ เราทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้น และท่านว่าต้องรู้จักบอกกล่าว แนะนำสั่งสอนบุคคลอื่น ให้ตั้งใจทำความดีรักษาศีลด้วย ธรรมะข้อที่สาม ให้หัดเป็นคนใจกว้าง องค์หลวงปู่ท่านว่า คนเราให้หัดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย อย่าเอาแต่ตามใจหรือตามอารมณ์ของตัวเอง โดยคิดว่าตัวเองเก่ง ฉลาด หรือดีเด่นเกินคนอื่น ให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้หัดสำรวจดูความบกพร่องของตนเองอยู่เป็นเนืองนิด เมื่อเห็นข้อผิดพลาด ก็ให้รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดูแต่ข้อเสียของคนอื่น ธรรมะข้อที่สี่ อดทนให้เป็นยอดคน หลวงปู่หงษ์ท่านเคยเล่าประสบการณ์ของท่าน บอกสอนเป็นคติเตือนใจรวมความว่า หลวงปู่เคยอยู่ในที่ที่มีความยากลำบาก มีความอดอยากแร้นแค้น ทุกข์ของศึกสงครามถึง ยี่สิบ ปี นานที่สุดของพระเกจิในยุคก็ว่าได้ ท่านถูกกระทำทั้งโดนลอบยิง ขับรถชนจนนับเป็นร้อยๆครั้ง หลวงปู่ก็ใช้ขันติบารมี อดทนเอาชนะคนพาล ด้วยความดีนี้กระมัง ที่หล่อหลอมตน ให้ท่านเป็นที่รักของผู้คน เทพยดา และครูบาอาจารย์ ธรรมะข้อที่ห้า ให้เป็นคนมีศีล เอาศีลคุ้มตน ท่านว่า หากเรามีศีลห้าเป็นครูบาอาจารย์แล้วชนะหมด ชนะมีด หอก ระเบิด ชนะเวรกรรมบาป หมั่นระลึกถึงศีลของเราวันละหลายๆครั้ง ดีมากๆ การตั้งใจรักษาศีล ระลึกถึงคุณศีลเป็นอารมณ์กรรมฐานของศีลานุสติ หนึ่งในกรรมฐานสี่สิบกอง ดังประวัติตอนหนึ่งของหลวงปู่หงษ์ ทหารเวียดกงได้จับหลวงปู่หงษ์ถ่วงน้ำมหาสมุทร หลวงปู่ท่านอยู่ในกรงเหล็กนั้น ก็นั่งสมาธิ หาได้สะทกสถานกลัวต่อภัยใดๆ แม้จีวรที่นุ่งห่มอยู่ ก็ไม่เปียกน้ำทะเลแต่ประการใด ว่ากันว่า หากผู้นั้นเมื่อถึงแก่มรณกรรม แม้ร่างกายก็จะไม่เน่าเปื่อย นี่เป็นคุณของศีลอย่างหนึ่งที่รักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมะข้อที่หก หลวงปู่สอนว่า คนเรานั้นไม่ได้ดีกันมาตั้งแต่เกิด เปรียบเหมือนเสื้อผ้าที่เปื้อนโคลน เปื้อนยางกล้วย ก็ต้องค่อยๆขัด ค่อยๆถูออกไป ถึงจะสะอาดได้ คนเราเองก็เช่นกัน ต้องค่อยๆทำความดีสะสมไป วันหนึ่งก็จะดีเอง ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วจะดีเลย ธรรมะข้อที่เจ็ด หลวงปู่หงษ์นั้นท่านเป็นคนใช้ของต่างๆอย่างคุ้มค่า อย่างถุงพลาสติกดีๆนั้น ท่านก็จะพับไว้ใช้นานๆ ผ้าขี้ริ้ว ท่านก็ใช้เช็ดแล้วเช็ดอีก จนกว่ามันจะผุไปนั่นแหละถึงจะเปลี่ยนใหม่ จาน ชาม ช้อนส้อม ท่านก็มักจะให้ลูกศิษย์ไปเก็บเอามาจากโกศฝังกระดูก ที่เขาเอามาเช่นญาติที่ล่วงลับ อันไหนยังใช้ได้ ท่านก็จะเอามาล้างใช้ต่อ จอบเสียมที่ขึ้นสนิม ท่านจะเอามาลับให้คมแล้วนำมาใช้ใหม่ ท่านบอกเสียดาย มันยังใช้ได้อยู่ หลวงปู่หงษ์นั้น ท่านทำให้ศิษย์เห็นเป็นตัวอย่าง ดุจคำที่ว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนเสมอ ธรรมะข้อที่แปด หลวงปู่หงษ์ท่านสอนว่า คนเรานั้นต้องพูดจากันเพราะๆ เอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าไปพูดจากระโชกโฮกฮาก ไม่มีใครเขาอยากได้ยินเสียงที่ไม่เพราะหรอก อยู่กับเพื่อนฝูงก็ต้องอยู่กันด้วยความรักความเมตตา มีความจริงใจให้กับเขา เรื่องคดโกง อย่าให้มีในจิตใจ อยู่ในหมู่คณะใหญ่ ต้องวางตัวให้เหมาะสม ให้คิดก่อนพูด อย่าไปพูดก่อนคิด มันจะไม่ดี ให้จำเอาไว้ ธรรมะข้อที่เก้า หลวงปู่สอนว่า คนเราเกิดมาแล้วนั้น ควรจะรีบเก่งตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะมันจะช่วยเหลือคนได้มาก ไปเก่งเอาตอนแก่ๆ มันจะไปช่วยอะไรใครได้ ฝึกให้มากๆ ภาวนาให้มากๆ คนเราไม่ต้องไปตามจับผิดใครหรอก ดูตัวเองให้มาก ทุกๆครั้งที่มีใครเอาเรื่องไม่ดีของคนอื่นมาเล่าให้ท่านฟัง ท่านมักจะตอบเสมอว่า ช่างมันเถอะ คนเราดีไม่ดี เทวดาฟ้าดินท่านรับรู้อยู่ ตาเทวดานั้นมีมากมายยังกับตาข่าย สูงเลยหัว เทวดาฟ้าดินท่านเห็นทั้งนั้น ให้ตั้งใจทำดี ธรรมะข้อที่สิบ หาแฟนที่ขยันดีกว่า หลวงปู่ให้ข้อคิดเรื่องการมีแฟนว่า คนที่มีแฟน มีแฟนหน้าตาดีมาก หล่อมาก สวยมาก มันก็เป็นทุกข์ เขาใช้เขาบอกให้ทำอะไรก็ต้องตามใจ ต้องทำตาม เพราะรักเขามาก แฟนน่ะ หาพอดีพอดีก็พอ หาคนขยันทำมาหากินดีกว่าคนสวยๆ เอาแต่แต่งตัวเปล่าประโยชน์ หาคนขยันดีกว่า ธรรมะข้อที่สิบเอ็ด อยากเป็นเศรษฐีผู้มีบุญหลวงปู่สอนว่า ให้รู้จักการเสียสละประโยชน์ความสุขส่วนตน แบ่งปันให้เพื่อส่วนรวมเป็นนิสัยตามอัตภาพ ลดละความเห็นแก่ตัวลง ความโลภ ความตระหนี่ถี่เหนียวจะจากไปออกจากใจของเรา พร้อมกับการให้ในทุกครั้ง ความเห็นแก่ตัวก็ลดหายไปเอง ธรรมะข้อที่สิบสอง ใครอยากได้พรอันประเสริฐหลวงปู่สอนว่า พรดีๆ เริ่มจากให้หมั่นให้ทานทำบุญกับผู้สูงอายุ คนชรา คนเฒ่าคนแก่ มักไม่ค่อยจะมีรายได้ เราให้เขาไปไม่กี่ตัง ให้ข้าวของ ของใช้ของกิน เขาให้พรเราถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียว เป็นทรัพย์มหาเศรษฐีเลย ทรัพย์มหาเศรษฐี แม้ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่รู้จักการสละแบ่งปัน ให้จำเอาไว้ ธรรมะข้อที่สิบสาม คาถานะเมติ นะเมติ นะเมติสามหน หมั่นภาวนา ได้บุญมหาศาล แม้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยปกป้องช่วยเหลือศิษย์ มีทุกข์ร้อนให้นึกถึงหลวงปู่ หลวงปู่จะมาช่วยทีละสองร้อยกายทิพย์ ช่วยศิษย์พร้อมกันทีเดียวได้ สองพัน คน แม้ผีตายท้องกลมว่าเฮี้ยนว่าแรง หลวงปู่หงจะแรงกว่านั้นเป็นพันเท่า ธรรมะข้อสิบสี่ วิชาโชคลาภด้วยคาถาปัจจคะ คาถาสามคำของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ สุสานทุ่งมน อานุภาพตามตำราท่านว่า โชคลาภแรงครู ช่วยหมั่นภาวนา ครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาจะนำโชคลาภมาให้ ขยันภาวนาจนผู้คนนำพาโชคลาภ ข้าวของเงินทองมากำนันไม่รู้สิ้น ธรรมะข้อที่สิบห้า คาถาหลวงปู่ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ปะจะขะนะเมติ เป็นพระคาถาที่เราคุ้นเคยกันดี เพราะมักจะมีกำกับบนวัตถุมงคลของหลวงปู่แทบทุกชิ้น เหตุเพราะว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ ใช้เพื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ หลวงปู่ท่านว่าดีร้อยแปดประการ ตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญอยู่อย่างเช่น นะโมพุทธายะนั่นก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ได้แก่ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า และพระเมตไตยพุทธเจ้า เมื่อตั้งตนด้วยพระพุทธคุณแล้ว อะไรอะไรก็ดีไปหมด นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะนั้น เป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ กันปืนกันระเบิด หรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานได้ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าย่อมเป็นบุญแน่นอน ภาวนาบ่อยๆดีนักแล ปะจะขะนั้นเป็นบทที่ใช้สำหรับขอพรขอโชคลาภจากเทพ พรหม เทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทองแม่นางจัน ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนาจนใจสะอาดดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆจะมีโชคลาภเข้ามา ค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภ หรือหนทางในการแสวงหาลาภก็เป็นได้ ส่วนนเมตินั้น ถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเลยก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กๆ หลวงปู่เล่าว่า เคยเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำ มาดักไล่จับท่านที่ยังเด็ก ตรงหน้าป่าช้า พอจับได้ก็จะให้ดื่มนมจากอก ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรคเป็นต้น นะเมตินั้นแปลว่ายอดน้ำนมของพระแม่ธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้เรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณี ที่ไม่เลือกว่าจะเป็นใคร เป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นพระราชาเป็นโจร ก็มีสิทธิ์อาศัยบนพื้นธรณีนี้เช่นเดียวกัน บุคคลที่สวดบทนี้แล้ว พึงทำใจให้ใสสะอาดไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกัน ดุจดั่งพระแม่ธรณี ทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนารวมทั้งสามบทว่า นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ปะจะขะนะเมติ จนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่า คาถาหงแก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่ง และโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เราปรารถนาเอาเอง ท่านผู้ฟังครับ และทั้งหมดนี้คือ สิบห้า อมตะธรรมจากหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ซึ่งหากผู้ใดสามารถนำไปเป็นคติเตือนใจ และประพฤติปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็เชื่อได้ว่าจะเป็นแสงสว่างนำทางให้พ้นจากความทุกข์ และพบความสุขที่แท้จริง สุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีจิตใจผ่องใส ปราศจากทุกภัยทั้งปวง พบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข บุญกุศลที่ได้จากการฟังธรรมครั้งนี้ จงเป็นปัจจัยให้ชีวิตของท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ